สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนิษฐาแชดดิก เป็นคุณครูสายผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามโรงเรียนบ้านคลองยาง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ และในวันนี้ดิฉันจะพาทุกๆท่านไปชมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนค่ะ หัวข้อที่น่าสนใจของพวกเราก็คือ ประวัติโรงเรียนบ้านคลองยางค่ะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนครั้งนี้ จะมีตัวแทนของนักเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่ง และม หนึ่งทับสอง ไปเรียนรู้นอกห้องเรียน พวกเราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอดาราไพละหารค่ะ เป็นนักเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่งค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงยอดกมลลำเพ็ญค่ะ อยู่ชั้นม หนึ่งทับสองค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองยางค่ะ
วันนี้เราจะไปศึกษาประวัติโรงเรียนบ้านคลองยาง โดยการเดินทางไปสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน บุญเสริมบุญเป่ง อดีตผู้อำนวยการ ซึ่งปัจจุบันเป็นประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านคลองยางค่ะ
และอีกท่านที่ได้สัมภาษณ์คือคุณครูนวลจันทร์เวียงดินดำ อดีตคุณครูโรงเรียนบ้านคลองยางของพวกเราค่ะ พวกเราไปกันเลยนะคะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะมไหนเนี่ย
มหนึ่งค่ะ
มาเลย
มหนึ่งโอ้หน้าตาจิ้มลิ้มเนาะ <laughs> ตอนนี้คุณครูก็จะมาพบเธอเดี๋ยวเดียวนั่นเองโอเคเนาะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
นะ เดี๋ยว ยังไงก็เป็นครูตามครูเนาะ
มารวมจากหมู่บ้านไว้ที่จะตั้งโรงเรียนในที่ตรงกลางไง
ค่ะ
เราจะเปิดโรงเรียนตรงนั้น แล้วเวลานั้นก็คือสร้างโรงเรียนแห่งนี้แต่มีถนนผ่านหน้าโรงเรียน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าข้ามไปฝั่งนู้นจะมีคลองอ่ะ เขาเรียกคลองยางอ่ะ
บ้านคลองยางคือมันมีคลอง
ใช่แล้วก็มี
ชื่อว่าคลองยาง
แล้วก็มีต้นยางใหญ่ๆอ่ะสองต้นเดี๋ยวนี้ไม่รู้มันอยู่เปล่านะฝายน้ำล้นสบายเสาวรักษ์อ่ะแล้วก็มาโผล่ตรงเนี้ยสะพานเหล็กเนี้ย
อ๋อ เออต้องพาไปดูคลองแล้ว
ตรงเนี้ย
มันคือคลองยางคือคลองเดียวกันอ๋อ
คลองยางคลองเดียวกันอ่ะ
จากผังสิบสามโรงเรียนตรงนั้น
ใช่มาจากเขาใหญ่มาเลย
มัธยม มาถึงอ้อมบ้านคุณวันจันทร์
อ่า
ทางฝั่งภูบุญล้อม
ลงไปนี่ไปผ่านตรงคลองยางตรงเก่าที่ตั้งเก่า
คลองยาง ค่ะ
แล้วก็ผ่านไปกลุ่มหมู่บ้านที่เขาเลี้ยงวัวเดี๋ยวนี้เสื้อนักเรียน เครื่องแบบก็เสื้อสีขาวกระโปรงผู้หญิงก็กรมท่ามั่งน้ำเงินมั่ง
อ๋อ
ดำมั่งแล้วแต่เขาจะหาได้
อืม
แล้วผู้ชายก็เป็นกางเกงสีกากี เสื้อสีกากีเหมือนเสื้อลูกเสือเหมือนเสื้อเอออย่างนั้นเนี่ยแต่เป็นชุดของผู้ชายนะ
แล้วถ้ามีแค่ปหนึ่งสองสามสี่อาคารโอ้เด็กตั้งสองร้อยกว่าคนเลยเหรอ
ตอนนี้ไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงตอนแรกๆรุ่นแรกๆอ๋อ
มี มีอยู่แปดสิบสามคน
แปดสิบสามรุ่นแรก
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับการไปเรียนประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนครั้งนี้คะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เด็กหญิงณัฐการจันทมีกันค่ะ
ดิฉันได้รู้ว่าประวัติความเป็นมาของโรงเรียนบ้านคลองยาง ที่แรกตั้งอยู่ที่ไหน มีผู้อำนวยการกี่ท่าน มีคุณครูกี่ท่าน นักเรียนกี่คน เรียนวิชาอะไรบ้าง มีชั้นไหนบ้างค่ะ ดิฉันได้รู้ว่าโรงชื่อโรงเรียนบ้านคลองยาง มาจากคลองและต้นยางที่ตั้งที่อยู่ใกล้โรงเรียนบ้านคลองยาง จึงชื่อว่าโรงเรียนบ้านคลองยางจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ค่ะ จากการที่พวกเราได้ไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนในครั้งนี้ทำให้พวกเรามีความรู้ ความสุข ความสนุก และอยากให้คุณครูพาพวกเราไปเรียนรู้นอกห้องเรียนอีกค่ะ
ทุกท่านคงพอจะเห็นแล้วนะคะว่าการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนในครั้งนี้ ค่อนข้างจะแตกต่างกับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนอย่างสิ้นเชิง เด็กๆจะได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งความสุข และสนุกกับการเรียนรู้นอกห้องเรียน และดิฉันต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้โปรดรับชมผลงานของพวกเราในครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านจะได้โปรดติดตามผลงานของนักเรียนในโอกาสต่อไปในช่อง YouTube ของพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ